ที่ไหนบ้างครับ ช่วงเศรษฐกิจขาขึ้นดูนะ ขาขึ้นเนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะถามว่าวันนี้ครับถ้าเราเจ็บป่วยเป็นไงครับ ถ้าเราทำธุรกิจ aimstar คนในธุรกิจในองค์กรเราเจ็บป่วยกับเราด้วยไหมครับ ไม่เจ็บอะครับแต่ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวครับเราลองเปิดร้านขายอาหารหนึ่งร้านแล้ววันหนึ่งเราเจ็บป่วยไม่สบายต้องนอนโรงพยาบาลใครจะดูแลร้านเราครับนั่นคือเพราะเราเป็นต้นเหตุของรายได้ครับเขาเรียก action income เราคือสาเหตุที่ทำรายได้เกิดขึ้นเจ็บป่วยยังไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเสียชีวิตล่ะครับหนักเลยครับ รายได้หายเลยครับเพราะว่าไม่มีใครมาสานต่อธุรกิจเราเราเป็นลูกจ้างประจำเราก็ไม่สามารถเอาตัวเราเอาลูกญาติพี่น้องเราไปแทนตำแหน่งงานเราได้เพื่อรับเงินนะครับ aimstar ตอบโจทย์ได้หมดเลยครับถามว่าวันนี้ครับคำว่าอุบัติเหตุในวันพรุ่งนี้อันไหนเกิดขึ้นก่อนครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าอุบัติเหตุกับวันพรุ่งนี้อะไรมันจะมาหาเราเราไม่มีใครตอบได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องหาหลักประกันอะไรสักอย่างเพื่อเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นคงได้แต่เชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันยังมีคนโชคดีอีกคนหนึ่ง เขาเดินเข้ามาดีๆบนฟุตบาทถูกต้องตามกฎหมายเดินแบบมีความสุขครับแต่แล้วอยู่ๆครับมันมีอะไรมาหาเขาก็ไม่รู้ครับ ใช่ไหมครับ มันเดินเข้ามาดีๆครับนะฮะ และไม่สนใจไอ้คนขับมาไม่สนใจฮะไปไหนก็ไม่รู้ ถึงได้บอกครับคนเราครับมันก็สุดท้ายนะครับตกใจนะครับผมบอกว่าวันนี้ aimstar ครับ ถ้าเราทำ aimstar ครับ วันหนึ่งนะครับถ้าอย่างที่เราดูครับว่าถ้าเราเป็นต้นเหตุของรายได้นะครับถ้าเรายังแข็งแรงครับเราเป็นผู้นำวันหนึ่งเราเกิดเจ็บป่วยล้มลงหรือเป็นอะไรขึ้นมาครับ ภาระข้างหลังใครจะรับผิดชอบใครจะดูแลสานต่อล่ะครับ แต่วันนี้ครับถ้าเราเริ่มต้นจุดเล็กๆวงกลมเล็กๆสมัครเข้ามาใน aimstar แล้วองค์กรเติบโตขึ้นค่อยๆสร้างขึ้นมาวันหนึ่งครับเหตุการณ์ผ่านไปถ้าวันหนึ่งเราเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราล้มลงเกิดเสียชีวิต ธุรกิจ aimstar จะเป็นเสาอีกต้นหนึ่งที่ค้ำให้เราครับ ยกตัวอย่างครับวันนี้ครับ ท่านอัยการนะครับปลัดกรนะครับบริสุทธิ์ครับท่านเป็นอัยการอยู่จังหวัดเชียงใหม่ถึงภาคเหนือ ท่านเป็นนักธุรกิจระดับ Ruby Star ครับ ท่านเสียชีวิตครับ รู้ไหมครับตอนที่เสียชีวิตท่านมีรายได้จากบริษัท aimstar เดือนละ หนึ่งแสน บาท ผ่านไปประมาณเกือบสองปี วันนี้ลูกสาวท่านที่มาสวมแทนท่านมีรายได้ aimstar นะครับ นะฮะ นี่ก็เรียกว่ามันเป็นมรดกตกทอดรุ่นสู่รุ่นให้เรา ฉะนั้นครับ สำคัญที่สุดครับวันนี้ครับทำไมต้องทำ aimstar ครับท่านลองดูตารางนี้สิครับ ตารางนี้บ่งบอกเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัท เครือข่าย ที่ชื่อว่า aimstar ครับลำดับที่หนึ่งเปิดมา ยี่สิบสาม ปี มียอดธุรกิจ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบริษัทที่สองเปิดมา สิบสี่ ปีมียอดธุรกิจ สี่พันหกร้อย ล้านบริษัทที่สามสิบสอง ปีเปิดมา สิบสอง ปีมียอดธุรกิจ สามพันหกร้อย ล้านบริษัทที่สี่ สิบหก ปี สองพันหกร้อย ล้านบริษัทที่ห้าสิบ ปี สองพันห้าร้อย ล้าน ท่านดูสิครับ ย้อนกลับขึ้นไปครับ ว่าบริษัทที่มียอดธุรกิจ สองพัน ล้านเนี่ย เขาต้องทำธุรกิจมาไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับเขาถึงจะมีโอกาสแตะยอด สองพัน ล้านได้ แต่วันนี้ aimstar ครับใช้เวลาแค่สี่ปีครับ สองพัน ล้าน เห็นไหมครับ วันนี้ aimstar ไม่ใช่ พูดง่ายว่าวันนี้ aimstar เนี่ยใหญ่เกินกว่าที่เราจะคิดเล็กๆแล้ว ใครไม่ทำนี่เสียโอกาสสุดๆเลย ท่านดูดิครับยอดเป้าหมาย aimstar ตั้งไว้ปีนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หลายคนบอกว่า ปีห้าสองที่ aimstar บอกตั้งเป้า สองพัน ล้านจากยอด สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านในปีห้าหนึ่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก aimstar ไม่มีทางหรอก แต่ aimstar ทำได้ สองพัน ล้าน แล้วมาปีนี้คุณหมอพาคุณหมอเพนินตั้งเป้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านก็มีคนอีกเยอะแยะไปหมด ไม่มีทางทำได้หรอกครับ ท่านดูหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ครับเส้นทางนักขายครับ พาดหัวว่า aimstar เฮยอดพุ่งเจ็ดสิบล้านบาทต่อวัน ในเดือนมิถุนายน aimstar มียอดเจ็ดสิบล้านบาทต่อวันท่านเอาเจ็ดสิบล้านบาทต่อวันคูณสามสิบเอ็ดวันดีครับ เท่าไหร่ครับ สองพันหนึ่งร้อย ล้านแล้วท่านดูดิครับปีห้าสองเท่าไหร่ครับ สองพัน ล้านเท่ากับ aimstar ทำเดือนเดียวมิถุนาเท่ากับปีที่แล้วห้าสองทั้งปีอะครับ และตอนนี้นะครับ aimstar เนี่ย ผ่านมาประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆยอดไม่ต่ำกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านท่านดูตารางครับอยู่ลำดับไหนแล้วครับ อันดับสองแล้ววันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยคุณหมอไม่ได้มองแล้วนะครับ คุณหมอมอง สามหมื่น ล้านอีกสองปีข้างหน้าครับ เผลอๆจะขึ้นถึง เจ็ดหมื่น ล้านด้วย นั่นคือตำนานที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับวันนี้คุณหมอต้องการสร้างแบรนด์ aimstar นะครับใครถ้าทำเครือข่ายต้องทำ aimstar เท่านั้น จะสำเร็จ วันนี้มีคนสมัครเข้ามาทำ aimstar เดือนละหนึ่งแสนคนต่อเดือน หนึ่งแสนคนต่อเดือน วันนี้เราไม่ทำ เป้าหมายบริษัทเขาก็ถึงครับดูนี้ดูผู้คนนี่ครับนี่คือคอร์ส The Winner เป็นคอร์สการเรียนรู้วิธีพิชิตเงินแสน ในคอร์ส The Winner เดือนละครั้งครับ คนที่เข้ามาเรียนรู้ คือคนที่อยากสำเร็จ วันนี้ใครอยากสำเร็จคอร์ส The Winner ท่านต้องเข้าเรียน รุ่นที่ สี่สิบสาม จะจัดวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนเดือนหน้านี้ ท่านที่ยังไม่ได้เข้าท่านต้องเข้าเรียนรู้ถ้าท่านอยากสำเร็จ aimstar ท่านต้องเข้าคอร์สนี้นะครับ วันนี้เราไม่ทำเป้าหมายบริษัท หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านก็ถึง วันนี้ท่านไม่ทำคนอื่นก็ทำ อย่าพลาดโอกาส ทุกท่านครับ ในชีวิตท่านเนี่ย มีเพื่อนอยู่สองคน ที่มาหาท่านโดยตลอดชีวิตท่าน คนที่หนึ่งชื่อนายวิกฤต คนที่สองชื่อนายโอกาส วันนี้ถามว่าผ่านมาเนี่ย วิกฤตหรือโอกาสที่มาหาเรามากที่สุด ก็อย่าไปคบมันนี่ครับ โอกาสมาแล้วคบโอกาสไว้ เอาโอกาสเป็นเพื่อนครับ แล้วท่านจะไม่เสียเวลาใน aimstar แน่นอนวันนี้ครับคนที่เข้ามาทำ aimstar เนี่ยประสบความสำเร็จมากมายครับ aimstar มียอดแค่หลักพันล้านแต่มีคนที่รับรายได้หลักแสนนะครับระดับ Ruby Star เนี่ยเกือบห้าร้อยรหัส ในขณะที่บริษัทต่างชาติ มียอดหมื่นล้านมีคนได้หลักแสนแค่ร้อยรหัส วันนี้ aimstar มีนักธุรกิจระดับ Ruby Star ขึ้นไปมีรายได้หลักแสนจนถึงหลักล้าน ถึงห้าแสนเนี่ยครับ มากกว่าห้าร้อยคน แล้วมีรายได้หลักสองแสนถึงสามแสนอีก หลักร้อยคนและที่สำคัญครับ หลักหนึ่งล้านบาทจนถึงสามล้านบาทตอนนี้หลักหนึ่งล้านบาทมีอยู่แปดรหัส aimstar มียอดแค่หลักพันล้านแต่มีนักธุรกิจเงินล้านแปดคน บริษัทยักษ์ใหญ่ มียอด หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านแต่มีนักธุรกิจหลักล้านไม่เกินสามคน ยอด volume หนึ่งหมื่น ล้านกับหลักพันล้าน ถามว่าเงินมันไปไหนล่ะครับ aimstar คือบริษัทคนไทยครับหนึ่งบาทแรก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาให้เราครับ ไม่ต้องส่งให้บริษัทแม่ต่างชาติไม่มีค่าโฆษณาไม่มีค่าส่งค้าปลีก นี่คือสิ่งที่ยุติธรรมสำหรับบริษัทคนไทยนี่แหละครับคุณนิธิโรจน์คุณหมอพินันท์คุณณัฐวิทย์คุณจรุงศักดิ์รายได้สามล้านสองล้านหนึ่งล้านแปดแสนบาท เห็นไหมครับ อิจฉาเขาไหมครับ อิจฉาไหมครับ เขาแช่งครับให้เป็นเหมือนเขาครับ ตบมือให้ท่านด้วยครับ
When we walk in
ผม จะฝากเรื่องแรงบันดาลใจ อยู่หนึ่งเรื่อง นอกจากแรงบันดาลใจแล้วมันยังมีเรื่องของการกล้าแลก และก็ใจต้องสู้ด้วย สามสิ่งนี้ ถ้าท่านมีใน aimstar ท่านพกสามสิ่งนี้ติดตัวมาทำใน aimstar ท่านสำเร็จแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ท่านดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ
Ante un competidor de tan gran tamaño, la rana se retira, pero mientras el nivel del agua desciende, sigue junto a su progenie. El sol también hace que disminuya la cantidad de agua de la charca conforme ésta se evapora. En poco